สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับสถานที่ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญของชาวจังหวัดชัยภูมิ และที่นั่นจะเป็นสถานที่ใดนั้นเชิญตามพวกเรามาเลยค่ะ
I should have come from the well. It was taking too long, it was taking too long. I was saying goodbye, boom, boom, Shanghai, whoa. I should have come from them well. I was saying goodbye, I was saying goodbye. It feels so wrong, it feels so wrong, it feels so wrong. Because I don't want, I don't want, I don't wanna be in Helsinki art scene. I don't want, I don't want, I don't wanna be in. I don't want, I don't want, I don't wanna be in Helsinki art scene. I don't need, I don't need, I don't need to be in Helsinki art scene. It was taking too long, high five Hong Kong, whoa. I should have come from the well. It was taking too long, it was taking too long. I was saying goodbye, boom, boom, Shanghai, whoa. I should have come from them well. I was saying goodbye.
ขณะนี้พวกเราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อพญาแลหรือที่ชาวจังหวัดชัยภูมิเรียกกันว่าหนองปลาเท่านั่นเองค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เคารพศรัทธา และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวจังหวัดชัยภูมิ และสถานที่แห่งนี้จะมีความสำคัญและความน่าสนใจอย่างไรนั้น วันนี้พวกเราจะนำทุกท่านมาไขข้อสงสัยกันค่ะ
ศาลเจ้าพ่อพญาแล ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองชัยภูมิ เป็นสถานที่สถิตดวงวิญญาณของพญาภักดีชุมพล ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวชัยภูมิ ท้าวแล เป็นคนลาวโดยกำเนิด รับราชการเป็นพี่เลี้ยงของเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์ หลังจากนั้นได้ลาออกจากราชการ อพยพครอบครัวและบริวารมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านโนนน้ำอ้อม ตำบลชีลอง อำเภอเมืองชัยภูมิ ได้นำบรรณาการถวายเจ้าอนุวงศ์ เจ้าอนุวงศ์ได้โปรดเกล้าให้เป็นขุนภักดีชุมพล และในปี สองพันสาม ร้อยหกสิบห้า อพยพครอบครัวมาอยู่ที่หนองหลอดกับหนองปลาเฒ่า เรียกว่าบ้านหลวง ครั้งนี้ได้นำบรรณาการถวายเจ้าอนุวงศ์ เจ้าอนุวงศ์ได้โปรดเกล้าให้เป็นพระภักดีชุมพล พระภักดีชุมพลได้ขอให้ตั้งบ้านหลวงเป็นเมืองชัยภูมิ ข่าวการตั้งเมืองถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม จึงได้โปรดเกล้าให้พระภักดีชุมพลเป็นเจ้าเมืองคนแรกของชัยภูมิ แต่มีข้อแม้ว่าต้องจงรักภักดีต่อผืนแผ่นดินไทย ปี สองพันสามร้อยหกสิบเก้า เจ้าอนุวงศ์ได้คิดกบฏกับกรุงเทพ พระภักดีชุมพลได้ช่วยเข้าต้านกบฏอย่างสุดความสามารถและประสบความสำเร็จ หลังจากนั้น สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม จึงได้โปรดเกล้าให้เป็นพระยาภักดีชุมพล ครั้งต่อมา เจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์ได้คิดก่อกบฏอีกครั้ง และได้มาขอให้พระยาภักดีชุมพลเข้าช่วยในกบฏครั้งนั้นด้วย แต่ด้วยความจงรักภักดีต่อผืนแผ่นดินไทยและไม่คิดทรยศ พระยาภักดีชุมพลจึงไม่ตอบตกลง ได้สร้างความโกรธแค้นให้กับเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์เป็นอย่างมาก และได้ประหารชีวิตพระยาภักดีชุมพลที่ใต้ต้นมะขามริมหนองปลาเฒ่า ชาวชัยภูมิจึงได้พร้อมใจกันสร้างศาลขึ้น เรียกว่าศาลเจ้าพ่อพญาแล หรือศาลาพญาภักดีชุมพล ถือเป็นปูชนียสถานสำคัญและศักดิ์สิทธิ์ของชาวชัยภูมิ และนอกจากนี้ยังถือเป็นการเทิดเกียรติของพญาภักดีชุมพล ผู้ที่ได้ชื่อว่า จงรักภักดีต่อผืนแผ่นดินไทยยิ่งชีวิต
และนี่ก็คือจุดที่จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนเพื่อที่จะนำไปสักการะเจ้าพ่อพญาแลนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดอกไม้คู่เท่าไหร่คะ
อ่าก็มีชุดเล็กสิบบาทชุดกลางยี่สิบเอาชุดอะไรดี
เอาชุด ชุดชุดกลางค่ะ
ชุดกลางนะคะชุดกลางยี่สิบบาท
ชุดกลาง
จะได้พวงมาลัย
จะได้พวงมาลัย
ใหญ่ขึ้นมา ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้ดอกไม้แล้วเราไปสักการะเจ้าพ่อกันค่ะ ค่ะและที่ทุกท่านกำลังได้เห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือการขอพรบวงสรวงจากคณะหมอลำน้องฟ้าวาทศิลป์ค่ะ พอดีว่าอยากสัมภาษณ์ว่าเอ่อวันนี้พี่มาทำอะไรคะ
มื้อนี้ขออนุญาตพูดลาวเนาะ
เว้าลาวก็ได้ค่ะ
จ้ะ <laughs> พี่ไปขึ้นเทิงดงไปไหว้ครูบาอาจารย์มาค่ะ ก็เลยแบบอยากมาไหว้เจ้าพ่อขอพรเจ้าพ่อจ้ะ
แสดงว่าเมื่อสักครู่นี้เป็นการขอพรใช่ไหมคะ
ค่ะรำถวายขอพรเจ้าพ่อให้เพิ่นให้เฮาประสบผลสำเร็จถ้าเฮาประสบผลสำเร็จแล้วเฮาอาจจะพาลูกทีมของเฮามาอีกที่หนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็คือขอพรเพิ่นตลอดปีให้โชคดีตลอดปี สมที่เพิ่นเคยให้มาก็สิกลับคืนมาตอบแทนบุญคุณเพิ่นจ้ะ
ค่ะ และ ค่ะแล้วก็อยากถามว่าอิหยังที่เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้มีความศรัทธาหรือว่าความเลื่อมใสในตัวเจ้าพ่อพญาแลคะ
อ่า สิว่าเพิ่นเป็นผู้สร้างเมืองชัยภูมิมาถ้าบ่มีเจ้าพ่อพญาแลก็คงจะบ่มีเมืองนี้นะคะแล้วก็เพิ่นเป็นอ่าเจ้าพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ลูกหลานชัยภูมิทุกคน เคารพเพิ่นทุกผู้ทุกคนแล้วก็ประสบผลสำเร็จประสบผลสำเร็จทุกคนแล้วก็เพิ่นพาสร้างเมืองแห่งนี้มาให้เป็นเมืองมั่นเมืองแก่นของชัยภูมิค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือคำสัมภาษณ์จาก เจ้าของคณะหมอลำนะคะ น้องฟ้าวาทศิลป์ค่ะ และนี่ก็คือศาลาเจ้าพ่อพญาแลอีกหลังหนึ่ง ซึ่งมีไว้สำหรับบวงสรวงดวงวิญญาณเจ้าพ่อพญาแลนั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็คงทำให้ทุกท่านทราบ และเข้าใจถึงความสำคัญของศาลเจ้าพ่อพญาแล และวีรบุรุษผู้กล้าหาญของชาวชัยภูมิ จึงไม่แปลกเลยค่ะ ที่จังหวัดชัยภูมิจึงได้ขึ้นชื่อว่าชัยภูมิเมืองผู้กล้าพญาแล